มาครับ มาเช้านี้จะพาชม ฝูงเทาแรมโบเข้าใหม่ มีให้เลือกมากกว่า สิบ ยี่สิบคัน เดี๋ยวเสี่ยยะสิพายางไปเบิงครับ ก่อนอื่นทักทายพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เริ่มจากคันแรกก่อนแล้วกัน ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ยกสูงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ อันใดพ่อหูราคากสิบอกเด้อ อันใดบ่หูกสิว่าไว้ก่อน ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน สีเทาแรมโบ หรือถ้าเอิ้นสีเดิมๆนะครับ สีเทาเมทัลลิก ค่างวด เก้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แอคทาร์เครื่องเสียงเต็มล่ำเกียร์ธรรมดา ค่างวด สามพัน แต่วันนี้เราจะเน้นย้ำเทาแรมโบก่อนแล้วกันนะครับผม มา ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า แซด สี่ ประตู เกียร์ธรรมดาปี ยี่สิบสอง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย แอล อี ดี ใส่แม็กจัดทรงเป็น ที อี สามสิบเจ็ด เลเซอร์แดง ค่างวด หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ เทาแรมโบ สองพันยี่สิบสาม ใส่แม็กทรงสปอร์ตนะครับผม คันนี้ปี ยี่สิบสอง ขอโทษที รถมาใหม่นะครับ ล็อกอยู่นะ ภายนงภายในสวยสวยนะครับผม เลขไมล์หลักหมื่นโล เอส ดี เอ เอาไปผ่อน แปดพัน นะครับผม สายบรรทุกครับ อ่า เฟอร์รารี่บรรทุกหนักเทาแรมโบ ปี สองพันยี่สิบสอง ชุดแต่งเรียกว่าจัดเต็ม คอกแซมเรตเก้าชั้นครึ่ง กระทะผ่าเพลาลอยยางมิชลิน เสริมแหนบเสริมโช้คนะครับ ให้เรียบร้อย ภายนงภายในครับ งามงามนะ งามกริบนะครับ เบาะหนัง เลขไมล์คันนี้ มีกุญแจอยู่ตรงประตูพอดี เลขไมล์หนึ่งหมื่นสามพันโล ไม่น้อยหน่อย กุญแจธรรมดาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอาไปฟรีดาวน์ค่างวด แปดพัน เก้าพัน นะครับผม ไปต่อไปต่อ เก๋งน้อยๆคันนี้เงินสด เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถัดมาที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ อันนี้ออโต้ด้วย โอ้โห โหลดเตี้ยยีราฟแคะ หนึ่งจุดเก้า Z หรือ Z อะไรนะครับ Z เฉยๆนะครับผม Z เฉยๆ หนึ่งจุดเก้า Z เฉยๆ ยีราฟแคะพรม วี ไอ พี นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้ นะ ล้อเวลยังรอ เอาไปผ่อน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถัดมาที่ หนึ่งจุดเก้า เอส ธรรมดา สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ค่างวด แปดพัน เก้าพัน พี่น้องครับ โอ้ เรียกว่าวันนี้เข้าแต่เทาแลมโบจริงๆ รถเยอะมากนะครับ อ้าว จัดไปกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท อ่าคันนั้นสีดำไม่พาไปดู ดูแต่เทาแลมโบ ออกรถศูนย์บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีทั่วไทย มักชอบคันไหน อยากให้รีวิวคันไหนเป็นกรณีพิเศษ แคปรูปทักมา เดี๋ยวสีรีวิวให้นะครับพี่น้องครับ อ้าว เป็นกำลังใจให้เสี่ยยะพิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ กดไลค์กดแชร์ไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี จ๋า สวัสดีครับ